ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี แชนแนล ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ทำวันนี้เพื่อต้อนรับชีวิตดีๆ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จุดธูปห้าดอกกลางแจ้ง แทนเทพทั้งสี่และทิศเบื้องบน เพื่อขอขมากรรมสิ่งนี้ ชีวิตจะดีไม่มีวันตกต่ำ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดเหลือ การงานกิจการก็รุ่งเรือง มีโชคได้ลาภเกินคาดคิด ท่านผู้ฟังครับ บิดามารดา ถือเป็นบุคคลที่มีบุญคุณอันประเสริฐของลูกๆ และเป็นหน้าที่ของลูกๆทุกคน ที่ต้องตอบแทนพระคุณให้ถึงที่สุด แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงปฏิบัติไว้เป็นแบบอย่าง ด้วยการเสด็จไปจำพรรษาณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพื่อแสดงพระอภิธรรมโปรดพระมารดา ตลอดสามเดือนโดยไม่หยุดพัก ทั้งนี้เพื่อยกย่อง และทดแทนพระคุณของพระมารดา ลูกคนใดที่ทำไม่ดีกับพ่อแม่แม้เพียงเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นการกระทำทางกาย ทางวาจา หรือทางความคิดก็ตาม ถือว่าได้สร้างบาปมหันต์ ลูกที่ทำให้พ่อแม่น้ำตาตก ก็เท่ากับทำให้พ่อแม่ตกนรก เป็นบาปหนักอย่างยิ่ง หากไม่ทำการขอขมาให้ท่านอโหสิกรรมแล้วไซ ชีวิตก็จะหาความสุขไม่ได้เลย เพราะมีบาปกรรมติดตัว มีชั่วติดตน ดังนั้น ลูกที่หวังความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต จึงควรกล่าวขอขมากรรมกับพ่อแม่ และหมั่นกตัญญูกตเวทีต่อท่านให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ท่านผู้ฟังครับ ก่อนจะเริ่มขอขมาท่าน ก็ให้จัดเตรียมของดังนี้ หนึ่ง ธูปเทียนแพหนึ่งชุด สอง มาลัยหนึ่งพวง สาม น้ำสำหรับล้างเท้า กับผ้าสำหรับเช็ดเท้า และ สี่ เงินใส่ซอง ก่อนจะเริ่มการขอขมา ให้จุดธูปกลางแจ้ง ห้าดอก แทนเทพในทิศทั้งสี่ และทิศเบื้องบน หรืออาจจะใช้ธูปสิบหกดอก แทนเทพชั้นครู จากบริเวณกลางแจ้งหน้าบ้านก็ได้ครับ แล้วตั้งจิตกล่าวอธิษฐานว่า ข้าพเจ้า ขอน้อมบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมพระธรรมและพระสงฆ์ วันนี้ข้าพเจ้า บอกชื่อของท่านเอง มีความตั้งใจจะทำพิธี กราบขอขมาอโหสิกรรมต่อบิดามารดา ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ได้โปรดบันดาลให้การขอขมากรรมในครั้งนี้ จงบรรลุผลสำเร็จ ตามที่ปรารถนาด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพเทวดาทั้งหลาย ที่สถิตณสถานที่แห่งนี้ และที่สถิตณทิพยสถานวิมานเลิศทั้งหลาย พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระยายมราช พระภูมิเจ้าที่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย วันนี้ เวลานี้ ข้าพเจ้าตั้งใจจะทำพิธี ขอขมาอโหสิกรรมแก่บิดามารดา ขอท่านได้เป็นสักขีพยานในกรรมครั้งนี้ด้วยเถิด ลำดับจากนั้นก็ให้พ่อแม่นั่งบนเก้าอี้ ล้างเท้าของท่าน เช็ดด้วยผ้าสะอาด จากนั้นถือเทียนแพพร้อมมาลัย คุกเข่าต่อหน้าท่าน กล่าวขอขมาดังนี้ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง กรรมอันใดที่ลูกได้เคยกระทำล่วงเกินต่อบิดามารดา ด้วยการกระทำทางวาจา ถึงตรงนี้มีอะไรที่เรานึกได้ก็ว่าไป เช่นเคยแสดงกริยาไม่พอใจ กระทืบเท้าขว้างปาสิ่งของ เคยประชดประชัน ทุบตี ผลักไส ก็ดี ด้วยการกระทำทางวาจา มีอะไรที่นึกได้ก็ว่าไป เช่นเคยพูดจาดูหมิ่น ตัดพ้อต่อว่า ดูด่าว่าร้าย โกหกหลอกลวง นินทา โต้เถียงคำไม่ตกฟาก กล่าวใช้ท่านทำในสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ดี ด้วยการกระทำทางใจ ทางความคิด มีอะไรก็ว่าไป เช่นเคยคิดดูหมิ่น เคยนึกรำคาญ เคยนึกตำหนิติเตียน เคยนึกโกรธ นึกเกลียดชัง เคยคิดในแง่ไม่ดี คิดด่าว่า คิดโกหกหลอกลวง ก็ดี อันเป็นเหตุให้พ่อกับแม่ เจ็บช้ำน้ำใจ เสียใจ ทุกข์ใจ ร้องไห้เสียน้ำตา ด้วยความโง่เขลาเบาปัญญา ทั้งที่รู้ตัวก็ดี ไม่รู้ตัวก็ดี ทั้งที่เจตนาก็ดี ไม่ได้เจตนาก็ดี ทั้งในอดีตก็ดี ในปัจจุบันก็ดี ณ บัดนี้ เวลานี้ ลูกสำนึกผิดแล้ว จึงกราบขอขมากรรม ในสิ่งที่ได้ทำล่วงเกิน ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น ขอบิดามารดาได้โปรดยกโทษอโหสิกรรม ซึ่งโทษล่วงเกินทั้งหมดทั้งสิ้น แก่ลูกคนนี้ด้วยเถิด เมื่อกล่าวเสร็จแล้วนะครับ ก็ยกธูปเทียนแพ มาลัย พร้อมซองเงินมอบให้พ่อกับแม่ ก้มกราบเท้าท่านสามครั้ง จากนั้นพ่อกับแม่กล่าวอโหสิกรรมให้กับลูก แล้วอำนวยอวยพรให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ เป็นอันเสร็จพิธีครับ ซึ่งพิธีนี้นะครับ แม้ว่าไม่ได้ทำต่อหน้าท่านทั้งสอง เราก็ยังสามารถทำได้ด้วยตัวเองที่ห้องสวดมนต์ หรือที่ไหนๆตามสมควรก็ย่อมได้ครับ โดยทำจิตใจให้เป็นสมาธิ ตั้งใจอธิษฐาน เพียงเท่านี้ก็สำเร็จผลได้เช่นเดียวกัน ท่านผู้ฟังครับ ครูบาอาจารย์ท่านว่า พ่อแม่นั้นเปรียบได้ทั้งครูของลูก เทวดาของลูก พรหมของลูก และพระอรหันต์ของลูก ที่ว่าเป็นครูของลูก เพราะว่าท่านได้เคยอบรมสั่งสอนลูกเป็นคนแรก ก่อนคนอื่นใดในโลก ที่ว่าเป็นเทวดาของลูก เพราะว่าท่านจะคอยปกป้อง คุ้มครอง เลี้ยงดู ประคบประงม มาตั้งแต่อ้อนแต่ออก บำรุงให้เติบใหญ่เป็นอย่างดี ไม่ให้เกิดอันตรายต่อลูกในทุกด้าน ที่ว่าเป็นพรหมของลูก เพราะว่าท่านมีพรหมวิหารสี่ นั่นก็คือ มีเมตตา หมายถึงความเอ็นดู ความปรารถนาดีต่อลูกในทุกๆด้าน ไม่มีที่สิ้นสุด มีกรุณา หมายถึงให้ความกรุณาต่อลูก ลูกอยากได้อะไรก็หามาให้ลูก ให้การศึกษาเล่าเรียน ส่งเสีย เท่าที่มีความสามารถจะทำได้ มีมุทิตา หมายถึง ความรักที่ยอมสละได้แม้ชีวิตของตัวเองเพื่อลูก ยอมเสียสละได้ทุกอย่าง และมีอุเบกขา หมายถึง การวางเฉย ไม่ถือโกรธเมื่อลูกประมาท เมื่อลูกซน หรือทำผิดพลาดเพราะไร้เดียงสา หรือเพราะความไม่รู้ ที่ว่าเป็นอรหันต์ของลูก เพราะว่าท่านมีคุณธรรมสี่ประการอันได้แก่ เป็นผู้มีอุปการะคุณต่อลูก คืออุปการะเลี้ยงดูมาด้วยความเหนื่อยยาก กว่าจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้มีพระเดชพระคุณต่อลูก คือให้ความอบอุ่นเลี้ยงดู ป้องกันจากพยันตรายต่างๆนานา เป็นเนื้อนาบุญของลูก คือลูกเป็นส่วนหนึ่งของกรรมดีที่พ่อแม่ได้ทำไว้ และเป็นผู้รับผลบุญที่พ่อแม่ได้สร้างไว้แล้วโดยทางตรง เป็นอาหุนยะบุคคล คือเป็นเหมือนพระที่ควรแก่การเคารพนับถือและรับการบูชา เพื่อเทิดทูนไว้เป็นแบบอย่าง ท่านผู้ฟังครับ ใครบูชาพ่อแม่ เลี้ยงดูท่าน รักษาท่าน ให้ความเคารพกตัญญูต่อท่าน ชีวิตจะไม่มีวันตกต่ำ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดเหลือ การงานกิจการก็รุ่งเรือง สำหรับพ่อแม่ไม่ว่าจะดีเลวอย่างไร ถ้าทำคุณกับพวกท่าน ก็ได้ผลเป็นความสุขความเจริญ เพราะได้ชื่อว่ารู้คุณคน ได้ชื่อว่าตอบแทนผู้ควรตอบแทน ได้ชื่อว่าใช้หนี้อันควรใช้ ตราบใดไม่ใช้หนี้ตามสมควร ตราบนั้น ชีวิตย่อมเต็มไปด้วยความกดดันครับ เมื่อใช้หนี้พ่อแม่ด้วยความสุข มีความปลาบปลื้มยินดี แรงกดดันย่อมแปรเป็นขั้วตรงข้าม คือกลายเป็นแรงหนุนส่งให้สูงยิ่งยิ่งขึ้น ในแง่มุมที่ผู้รับผลเป็นพ่อแม่นี้ อาจทดลองได้ง่ายๆ ถ้าไม่คิดว่าจะลงทุนทำธุรกิจ เพื่อเลี้ยงตัวอย่างเดียว แต่คิดว่าจะทำเพื่อให้พ่อแม่ได้สบายขึ้น หรือเพื่อได้มีโอกาสตอบแทนพ่อแม่ ท่านจะพบว่าอุปสรรคและความลำบาก ในเส้นทางทำเงินลดลง มีความราบรื่น มีช่องทำกำไรมากขึ้น ค่อนข้างทันตาเห็น แค่ขอเพียงรักษาความตั้งใจกับตนเอง เมื่อเกิดรายได้ แล้วนำมาสมนาคุณพ่อแม่ตามสัตย์ ท่านจะรู้สึกเหมือนมีแรงส่งอีกแรงหนึ่ง ให้ได้ดีมีสุขในการปัจจุบัน แม้ไม่ร่ำรวยมาก ท่านก็จะไม่อยู่ในสภาพอัตคัดเกินทนอย่างแน่นอน เพราะความสว่างอันเกิดจากแรงกตัญญูกตเวทีนั้น จะทำให้คนเมตตา และดึงดูดสิ่งดีๆมาช่วยอุดหนุนเอง ท่านผู้ฟังครับ มีนักศึกษาคนหนึ่ง ได้เล่าถึงอานิสงส์ของการดูแล และให้เงินพ่อแม่ใช้ของคนใกล้ตัว ว่าเกิดผลดีกับชีวิตมากแค่ไหน เขาได้เล่าว่า อาจารย์ของผมเอง ท่านได้ให้เงินเดือนพ่อและแม่เดือนละพันบาท เป็นประจำทุกเดือน ผมเลยสงสัยว่าทำไมต้องให้เงินพ่อแม่เดือนละพันบาท ในเมื่อแม่ก็อยู่บ้านหลังเดียวกันกับอาจารย์อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ ท่านอาจารย์ก็จัดการทั้งหมดอยู่แล้ว วันหนึ่งผมสบโอกาส ผมจึงตัดสินใจถามอาจารย์ ว่าอาจารย์ครับกำลังทำอะไรอยู่ อาจารย์ก็ตอบว่า ครูกำลังตัดรายจ่ายอยู่ ครูต้องจ่ายค่าแม่ครัว คนขับรถ คนสวน ค่าใช้จ่ายในบ้าน และให้แม่อีกเดือนละพันบาท ตอนนี้รายได้กับรายจ่าย มันไม่ค่อยสัมพันธ์กัน ต้องตัดรายจ่ายลงบ้าง ผมเลยได้มีโอกาสบอกอาจารย์เลยทันที ว่าก็เงินเดือนที่ให้แม่ไงครับ พันหนึ่งตัดได้เลย อาหารสามมื้อ อาจารย์ก็จัดให้ท่านเรียบร้อย เสื้อผ้าก็ซื้อให้ใหม่ปีละสามชุด หากไม่สบาย อาจารย์ก็พาแม่ไปหาหมอ คุณแม่ตาบอดไม่ได้ไปไหน อาจารย์ก็บอกว่า ตัดไม่ได้เด็ดขาดพันบาท นี่สำคัญที่สุด เพราะเป็นเงินสำหรับเลี้ยงหัวใจแม่ ที่ชีวิตครูมีทุกวันนี้มาได้ เพราะครูดูแลและให้เงินแม่ เมื่อก่อนครูเป็นคนเกเร ไม่ตั้งใจเรียน แต่แม่ก็ทำหน้าที่ส่งเสียครูเรียน และสนับสนุนครูทุกอย่าง ทั้งที่ครูก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร จนวันหนึ่ง ครูรู้สึกว่าทุกเรื่องในชีวิตครู มันเต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรค ครูจึงหันกลับมาเชื่อฟังคำสั่งสอนของแม่ และตั้งใจทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด มาถึงวันนี้ครูเชื่อว่า ครูได้ทุกอย่างที่ครูใฝ่ฝันมาอย่างง่ายดาย ทั้งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะการดูแลหัวใจและความรู้สึกของแม่ครู ผมฟังแล้วสะอึก เงินเลี้ยงหัวใจแม่ พวกเราเคยได้ยินไหมครับ อาจารย์บอกต่อว่าหัวใจต้องการอาหารที่มาหล่อเลี้ยงให้เอิบอิ่มเบิกบาน เป็นสุข เธอลองนึกดู คนที่ไม่มีเงินอยู่ในตัวเลย นี่เป็นยังไง หัวใจมันแฟบ หัวใจมันจะเฉา เหมือนดอกไม้ยามเย็น ใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนจะรู้ดี พอเลยวันที่ ยี่สิบห้า ไปแล้ว มันเฉาเฉายังไงชอบกล ไม่มีเงินค่ารถ ค่าอาหารซื้อข้าวสาร มันเฉาเฉาไปจนถึงสิ้นเดือน แม่อยู่กับเราก็จริงครับ แต่ถ้าแม่ไม่มีเงินอยู่ในมือ นี่หัวใจท่านก็จะเฉาเฉา พอถึงวันเงินเดือนออก ทุกคนหน้าบานเหมือนดอกไม้ยามเช้า จิตใจสดชื่นเบิกบาน มีความสุขรับเงินเดือนมาใหม่ๆ หน้าสดใส สั่งกาแฟยังเสียงดังฟังชัด ทุกสิ้นเดือนพอเงินเดือนออก ครูก็จะเข้าไปสวัสดีแม่ บอกแม่ว่าวันนี้เงินเดือนออกครับ ครูก็จะเอาเงินใส่มือแม่พันบาท แม่ก็ให้พร แล้วเก็บเงินไว้ใต้หมอนจะมีความสุข พันบาทเลี้ยงหัวใจแม่ได้อย่างไร คือมีวันหนึ่ง น้องของครูพาภรรยาไปคลอดลูก คุณแม่ก็ซื้อทองให้หลานด้วยเงินพันบาทที่เก็บสะสมไว้ ท่านกอดหลานสาวสวมสร้อยให้ พร้อมให้พร พอเด็กคนนี้โต พอพูดได้ มีคนถามว่าสายสร้อยนี้ใครซื้อให้ เด็กก็จะตอบว่าคุณย่าซื้อให้ ชี้มือมาที่คนตาบอด คนที่ใหญ่ที่สุดในบ้านคือคุณย่า ไม่ใช่พ่อแม่ เพราะเงินพันบาทนี้ทำให้คนตาบอดน่าดูเกรงขาม ถ้าคุณแม่ไม่มีเงิน จะรับขวัญหลานได้อย่างไร เห็นไหม ว่าเงินเดือนพันบาทที่ครูให้ เป็นบันไดพาแม่ไปสวรรค์ ถ้าแม่ไม่มีเงินในมือ แม่จะได้ทำบุญไหม ก็ลองดูสิ อย่างคุณลุงข้างบ้านครู เป็นคุณลุงแก่ๆบ้านนู้น ก็กำลังเก็บผ้าอยู่ในบ้าน กำนันตะโกนข้ามรั้ว ทำบุญสร้างศาลาไม่ลุง ลุงข้างบ้านตอบไป ไม่หรอก ลุงไม่มีเงิน ลุงอาศัยลูกสาวเขาอยู่ เดี๋ยวเผื่อลูกสาวเขากลับมาทัน จะขอเงินเขาทำบุญ เพราะลูกเขาไม่ได้เงินเดือนลุง ลุงคนนี้เป็นเพียงคนเก็บผ้าของลูก ลุงคนนี้ไม่มีเงิน พอลูกเอามาเลี้ยงไว้คอยเก็บผ้า เป็นยังไงบ้างล่ะ เห็นอิทธิฤทธิ์ของเงินพันบาทไหม นี่แหละ เป็นที่ว่าทำไมถึงเรียกว่าเงินเลี้ยงหัวใจแม่ ท่านผู้ฟังครับว่ากันว่า พรที่วิเศษสุด ไม่จำเป็นต้องดันด้นไปค้นหาที่ไหน เป็นพรจากพ่อแม่ของเรานี่แหละ ที่อวยพรให้ นับว่าเป็นพรที่ประเสริฐสุด ที่เราได้จากปากพระอรหันต์ที่บ้านนั่นเอง ขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ